EP 9 ถูก 46 ลุ้นเจริญ ปะทะฤกษ์บน ให้เข้า2ตัวตัวตรง มาลุ้นกันต่อ 1 ตุลาคมนี้ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบกันสำหรับ EP ที่ 9 แอดมินมีแนวทางหวยซองแม่นๆ มาฝาก พร้อมสถิติสำหรับการตัดสินใจ งวดที่แล้วให้เข้า 46 ในคลิปนี้มีซองลุ้นเจริญ ฤกษ์บน สะสมสูตรบก.ชี้ทิศ มังกรหยก แอดทะเลใจ สำหรับงวดนี้เลขเด่นก็พร้อมแล้วค่ะ มารับชมและเก็บข้อมูลกันเลย เริ่มจากแนวทางแรก จากซองลุ้นเจริญ ผลงานเด่นดีเข้า2ตัวบนและ2ตัวล่างตัวตรง3งวดติดวัน 1 สิงหาคม ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 852 และเลขท้าย2ตัวออก 50 ปรากฏว่าให้ถูก 52 และ 50 ตัวตรง ต่อมา 16 สิงหาคม ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 865 และเลขท้าย2ตัวออก 63 ปรากฏว่าให้ถูก 65 และถูก 63 ตัวตรง งวด 1 กันยา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 356 และเลขท้าย2ตัวออก 31 ปรากฏว่าให้ถูกตัวกลับ 65 และถูก 31 ตัวตรง งวด 16 กันยา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 646 และเลขท้าย2ตัวออก 50 ปรากฏว่าให้ถูกตัวกลับที่ 64 และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 1 ตุลาคมนี้ซองลุ้นเจริญ ให้เลขเด่นคู่2ตัวมีเลข 73 72 71 70 43 42 41 40 53 52 51 50 มาช่วยลุ้นกันขอให้เข้าอีกนะคะ มาดูและเก็บข้อมูลกันต่อที่2ฤกษ์บน ให้เลขเด่น2ตัวมาตัว เลขเข้าแม่นนะคะ แม่นที่เลขเด่นบน สถิติเดินดีเข้ามาแล้ว8งวดติด ผลงานงวด 16 สิงหาให้เลขเด่น 7 และ 6 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 865 ให้เข้าเลขเด่น 6 ที่หลัก 10 งวด 1 กันยาให้เลขเด่น 3 และ 6 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 356 ให้เข้าเลขเด่น 3 ที่หลักร้อย และเข้าเลขเด่น 6 ที่หลักหน่วย งวด 16 กันยาให้เลขเด่น 4 และ 7 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 646 ให้เข้าเลขเด่น 6 ที่หลักร้อย และเข้าเลขเด่น 6 ที่หลักหน่วย และนี่ก็คือข้อมูลงวดใหม่ 1 ตุลาคมนี้ ซองฤกษ์บนให้เลขเด่น 9 และ 4 ก็รอลุ้นกันขอให้เข้าอีกนะคะ มารับชมกันต่อที่ข้อมูลชุดสะสมสูตรบก.ชี้ทิศ ให้เลขเด่น 3 ตัวมาตัว สถิติผลงาน 5 งวด จะเห็นว่าเลขเด่นเข้าที่ 10 หน่วยบน ล่าสุดงวด 1 กรกฎาคมให้เลขเด่น 1 4 8 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 2 4 6 ให้เข้าเลขเด่น 4 หลัก 10 งวด 16 กรกฎาคมให้เลขเด่น 0 4 6 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 3 2 4 ให้เข้าเลขเด่น 4 หลักหน่วย งวด 1 สิงหาคมให้เลขเด่น 9 8 5 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 8 5 2 ให้เข้าเลขเด่น 5 ที่หลัก 10 งวด 16 สิงหาคมให้เลขเด่น 5 6 9 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 8 6 5 ให้ถูกหลัก 10 เลข 6 และถูกหลักหน่วย ต่อมา 1 กันยาให้เลขเด่น 8 6 4 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 3 5 6 ให้ถูกหลักหน่วยเลข 6 งวด 16 กันยายนให้เลขเด่น 1 5 6 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 6 4 6 ให้ถูกหลักร้อยเลข 6 และถูกหลักหน่วยเลข 6 และนี่ก็คือข้อมูลวันใหม่ 1 ตุลาคมนี้ ชุดสะสมสูตรให้เลขเด่น 0 6 8 รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ จับคู่ชน 3 ซองแม่นๆ จากซองลุ้นเจริญ ฤกษ์บน และชุดสะสมสูตรบก.ชี้ทิศ ผลงานงวด 1 สิงหา เลขชน 3 ซอง ได้เลข 50 58 52 54 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 852 และเลขท้าย 2 ตัวออก 50 ให้ถูกคู่ 52 และ 50 งวด 16 สิงหาคม เลขชน 3 ซอง ได้เลข 65 67 62 63 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 865 และเลขท้าย 2 ตัว 63 ให้ถูกคู่ 65 และ 63 ต่อมา 1 กันยา เลขชน 3 ซอง ได้เลข 67 61 65 68 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 356 และเลขท้าย 2 ตัวออก 31 ให้ถูกคู่ 65 ต่อมา 16 กันยา เลขชน 3 ซอง ได้ 64 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 646 และเลขท้าย 2 ตัว 58 ให้ถูกคู่ 46 มารับชมการวิเคราะห์สำหรับงวดใหม่ 1 ตุลาคมนี้ ซองลุ้นเจริญ ให้เลขเด่นคู่ 2 ตัวมีเลข 73 72 71 70 43 42 41 40 53 52 51 50 จับชนกับเลขบนเด่น 9 และ 4 จะได้ชุด 2 ตัวที่เลข 43 42 41 40 จับชนกับชุดสะสมสูตรบก.ชี้ทิศเด่นเลข 0 6 8 จะได้ชุด 2 ตัวที่ชน 3 ซองได้เลข 40 หางเดียวเท่านั้น แคปหน้าจอไว้ลุ้นไปด้วยกันนะคะ สำหรับใบนี้เป็นแนวทางจากซองมังกรหยก มีสถิติให้ถูก 2 ตัว สำหรับซองมังกรหยกผลงานล่าสุด งวด 16 กันยา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 646 ให้ถูกเลขเด่น 4 และให้ถูกคู่ 46 มาเก็บข้อมูลงวดใหม่ 1 ตุลาคมกันต่อ ซองมังกรหยกให้เลขเด่น 7 มีคู่ 2 ตัว 70 72 74 76 77 และให้เลขเด่น 0 มีคู่ 2 ตัว 10 20 40 50 60 ก็รอลุ้นกันนะคะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.